สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปเก็บมะม่วงนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือพร้อม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยาว ถึงด้านบนไหม อุ๊ย เราจะไปเก็บมะม่วงนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องผ่านคอกวัว ตาม เขาไป มะม่วงเราอยู่ฝั่งนู้น